คอกเพลาลอยลงใหม่ราคา 120,000 บาทนะจ๊ะคันนี้เนอะ
ผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า
เท่าไหร่นะ
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
ใช่
เสียงหายมาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับอะไรจ๊ะ
isuzu คอกเพลาลอยเครื่อง 1.9
เครื่อง 1.9 นะคะคันนี้นะคะราคา 469,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะราคา 469,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะผ่อนดีผ่อนตรงเนาะผ่อนไปเลยคันนี้นะคะ 300,000 ผ่อน <laughs> มาคันนี้มีอะไรบ้างคะเนเน่
3,000 กว่าบาท ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะ สีดำสวยมากเพราะว่าตัดกับโครเมียมที่เป็นโลโก้นะจ๊ะ ตาไฟใสปิ้ง
ไม่มัวไม่หมองเลยเด้อคันนี้เนาะ
ให้ดูตั้งแต่ล้อหน้าฮะล้อหน้านะ หวานหวานคันนี้นะ
จ้ะ
เป็นล้อกระทะนะ มีที่ครอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะ ยางนะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลย เพราะว่ายางเราเปลี่ยนมาให้ใหม่จ้าหวานจ๋า
ใช่ค่ะ และกระจกนะคะก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถเด้อและอย่าลืมหวานกับเนเน่นะคะเปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้แล้วรอบคันเด้อไปกันเลยจ้า
อย่าลืมอะไร มาค่ะนำเสนอมากเลยด้านหลังนี้
ค่ะ
เพราะว่าเราเปลี่ยนมาให้ใหม่เราลงมาให้ใหม่นะคะ มูลค่าไม่ว่าจะเป็นคอกเพลาแหนบหมดไปเท่าไหร่จ้าหวานจ๋า
ใช่ค่ะ 120,000 บาทจ้ะหมดไป 120,000 บาทนะคะคันนี้เนาะ
คันนี้ลงให้ใหม่ยังไงให้ดูตั้งแต่เพลาจ้ะ
ใช่ค่ะ
เพลานะเป็นเพลา L ญี่ปุ่นแขน30นะกระทะเป็นกระทะใจแอนยางใส่ให้ใหม่เป็นยางมิชลิน XCD2 นะทุกคนนะเป็นยางที่ใช้สำหรับบรรทุกนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ
ไปจ้ะคอก
คอกเราลงใหม่ให้เรียบร้อยแล้วเด้อคอกสูง10 ชั้นเนาะ
ชินกับการขายตู้ทึบไง
ใช่ ใช่ค่ะมา
ให้ดูด้านล่างพาไปดูแหนบหน่อย
แหนบนะคะไหนล่ะแหนบ
นี่ไงแหนบ
โอเค
แหนบเรียงกันเป็นตับ
โอเคจ้ะ
ไม่เห็นเตะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะไม่ต้องไปกลัวด่านกลัวตำรวจเลยนะคะเราลงเล่มเรียบร้อยแล้วเด้อคันนี้นะคะเราลงเล่มรถบรรทุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคันนี้นะคะบอกเลยว่าผ่อนแค่
เพราะ
3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า
ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะจ๊ะ คันนี้นะเป็นรถปี
ใช่ค่ะ
2016 จ้า
ใช่แล้วจ้ะด้านในนะคะก็เป็นเบาะหนังเนาะพวงมาลัยนะคะกับคอนโซลหน้ารถนี้ก็จะเป็นสีดำและที่สำคัญนะคะเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์6 สปีดนะจ๊ะคันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะว่าห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะ มาข้างนอกสวยขนาดนี้ด้านในจะเป็นยังไงใช่แล้วจ้ะสวยจริงไม่จกตานะคะคันนี้
ข้างในจะสวยขนาดไหน คันนี้นะเป็นเครื่อง 1.9 จ้ะหวานจ๋าเครื่องนะเป็นเครื่อง
ค่ะ
Blue Power DDI ดึบดึบดึบ
มา
ให้ดูคันหน้าครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนเพราะร้านเรารับประกันไม่ขายรถพวกนั้นแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญแผ่นเพจยังสวยๆแบบนี้เลยรอยมาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่ครบเม็ดองเม็ดอาร์ตนับได้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถโทรหาหวานได้ที่เบอร์ 097-4236556 จ้า
โทรหาเน่ได้เลยจ้ะที่เบอร์ 09265154336 จ้า คันนี้นะคะราคาย้ำกันอีกรอบหนึ่ง 469,000 บาทจ้ะใครที่สนใจจองวันนี้นะคะลูกค้ามีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะผ่อนดีผ่อนตรงเกิน1 ปีนะเอาไปเลยผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้ะผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะหรือว่าจะเลือกขับฟรี3 เดือนก็ได้นะจ๊ะให้มีให้เลือก2ช่องทางเนาะ
ใช่ถ้าขับฟรี3
ใช่ค่ะ
เดือนนะคะผ่อนกันอีกทีปีหน้าเลยจ้ะปีหน้านี่ไม่ใช่ผ่อนต้นเดือนนะไม่ได้ผ่อนต้นปีด้วยผ่อนกันอีกทีเดือนเมษาเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มจริงๆทั้งคอกใหม่เพลาลอยใหม่แหนบใหม่หมดเลยนะคันนี้นะได้ไปนี้โอ้โห
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะและที่สำคัญอย่างที่น้องหวานบอกขับไปเจอตำรวจไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงขับพุ่งชนไปหาตำรวจเลยเพราะว่าเราลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่แล้วจ้ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถโทรหาหวานได้ที่เบอร์ 097-4236556 นะคะ
โทรหาเน่ได้เลยนะคะที่เบอร์ 09265154336 จ้า
ค่ะ สำหรับใครที่อยากมาเห็นหวานกับเนเน่นะจ๊ะมาแจกโปรดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะจ๊ะคิดถึงรถสวยคิดถึงรถดีคิดถึงรถบ้านคิดถึงรถมือสองนะคะให้คิดถึงสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญจ้าสวัสดีค่ะ